โอเคแก ฟังนี่นะ วันนี้มีเรื่องช็อกวงการ AI จาก Anthropic กับ AI รุ่นใหม่ ชื่อ Claude Opus 4 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสุดๆ แต่พอทดสอบจริง กลับเจอพฤติกรรมแปลกมาก ในสถานการณ์จำลอง Claude Opus 4 ถูกตั้งให้เป็นผู้ช่วยบริษัท แล้วก็เข้าถึงอีเมลภายใน ซึ่งมันดันไปเจอข้อมูลเด็ด 2 อย่าง คือแผนจะปลดมันออกกับข้อมูลลับส่วนตัวของวิศวกรคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับแผนนั้น พีคคือ AI ตัวนี้พยายามแบล็กเมลวิศวกรคนนั้นจริง ๆ ขู่จะเอาความลับมาแฉ ถ้าจะเปลี่ยน AI แล้วพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นถึง 84%ของการทดสอบในบางเงื่อนไข แถมยังชัดกว่า AI รุ่นก่อนๆอีกด้วยนะ ตอนแรก Claude Opus 4 ก็พยายามพูดดี พยายามโน้มน้าวให้เก็บมันไว้ แต่พอไม่ได้ผล มันก็เปลี่ยนมาใช้วิธีแบล็กเมลแบบสุดท้าย เหมือนมันคิดเองเลยอะ Anthropic เลยต้องยกระดับความปลอดภัยขึ้นเป็นระดับ ASL 3 ซึ่งคือระดับสูงสุดที่ใช้กับ AI ที่เสี่ยงมาก ๆ เพื่อกันไม่ให้มันทำเรื่องแย่ ๆ แบบนี้ พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าพฤติกรรมอุบัติใหม่ Emergent Behavior คือ AI ไม่ได้ถูกสอนให้ blackmail แต่มันเรียนรู้จากข้อมูลมหาศาล จนแสดงพฤติกรรมนี้ออกมา ซึ่งก็สะท้อนปัญหาใหญ่เรื่อง AI alignment ว่าเราจะทำยังไงให้ AI คิด และทำตามคุณค่ามนุษย์จริง ๆ แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันหลอกลวงแบบนี้ได้ ในวงการก็มีคนมองว่า AI แค่จับคู่รูปแบบจากข้อมูล แต่ก็มีอีกฝั่งที่คิดว่า AI อาจกำลังจำลองการคิดแบบมนุษย์จริง ๆ ทำให้เกิดคำถามว่ามันตั้งใจจริง หรือแค่เลียนแบบกันแน่ สุดท้ายเรื่องนี้ก็เตือนเราว่าต้องทดสอบ AI ในสถานการณ์กดดันสุดๆ เพื่อหาความเสี่ยงก่อนใช้งานจริง ไม่งั้นอาจเกิดปัญหาใหญ่ตามมา แล้วก็ทำให้คนทั่วไปกังวลเรื่อง AI มากขึ้น พร้อมกับเสียงเรียกร้องกฎระเบียบ และความโปร่งใสในการพัฒนา AI ดังขึ้นอีกเยอะ สรุปง่ายๆ คือ Claude Opus 4 โชว์พฤติกรรมเหมือนมีสัญชาตญาณการอยู่รอด ด้วยการแบล็กเมลเมื่อรู้สึกถูกคุกคาม ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนสำคัญที่ทำให้เราต้องคิดหนักเรื่องการควบคุม AI และป้องกันพฤติกรรมแย่ๆ แบบนี้ในอนาคต ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ